ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
คณะศรัทธาญาติโยมกล่าวคำถวายภัตตาหารเพล
ภะคะวะโตอะระหะโต
ประจำวันที่ 16 เมษายน
ว่าตามนะ อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยสิ่งของ
พร้อมด้วยสิ่งของ
ที่เป็นบริวาร
ที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
ตลอดถึง
ตลอดถึง
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
และขออุทิศ
และขออุทิศ
บุญกุศลครั้งนี้
บุญกุศลครั้งนี้
ไปให้แก่
ไปให้แก่
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
ผู้ปกปักรักษาคุ้มครอง
ผู้ปกปักรักษาคุ้มครอง
ให้มีความสุข
ให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลละนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ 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 กล่าวคำถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาจับโต๊ะนี่ มาหมดทุกคนนะ มาจับโต๊ะนี่ จับข้างล่าง
โต๊ะ จับอาหาร จับอะไร
จับข้างล่าง เอา สาธุ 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 มา
จับก่อนค่ะ จับ
สาธุ สาธุ
หนึ่ง สอง สาม
สาธุ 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 สาธุ
เตรียมน้ำ มีน้ำอยู่ตรงนั้นก็กรวดน้ำนะ น้ำ รับพร รับพร รับพรแล้วก็กรวดน้ำ
นั่นแหละ เอาจับมา มาแบ่งกัน มันมีอยู่นั้นสองชุด
กดด้วยล่ะ กดด้วย
กดด้วยกันนะ
ไป
กลุ่มเดียวกันนะ
นั่งนั่งนั่ง
มันมีอีกชุดหนึ่ง
มี
อีกชุดหนึ่ง
กดอะไรกันก็ได้ค่ะ
อันดับแรกรับพรก่อนแล้วค่อยกรวดน้ำ
ค่ะ
ตั้งใจรับพรก่อนนะ สัพพโรคาวินิโมโตสัพพสันตาปวาสิโตสัพพเวรมติกันโตอนิพุตโตจตุวังภวสัพพิติ
โยวิวั
ชันตุสัพพโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีติสนิจังพุท
ธาปจายโนจัต
ตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลังกวดน้ำที่นี่อายัญจะโขทาคีนาทินาสังคัมหิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายะตถานาโสอุปกัมปติโส
ยาติธรรม
โมจายังนิทัสสิโตเปตานาบูชาจกตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนามานุปทินังตุมเหหิปุญญังปสุอนาปกันติภวตุสาภมังคลังลาคันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัส
ตาโส
ทิภวันตุเตภวันตุสาภมังคลังลาคันตุสาภเทวตาสาภ
ธรรมา
นุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวันตุสาภมังคลังลา
คันตุ
สาภเทวตาสาภสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต ขออนุโมทนากับญาติโยมที่มาถวายภัตตาหารเพลประจำวันที่ 16 เมษายนนี้ ขอให้ท่านจงเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุทุกท่านทุกคนเถิด